ครับวันนี้จะซ่อมสายชาร์จนะครับ สายชาร์จหักในครับหักตรงคอตรงนี้นะครับ เวลาเสียบก็ไม่ติดทันทีนะครับต้องคอยงอคอยปรับแต่ง คอยโยกอยู่ตลอดนะครับกว่าจะติด กว่าจะชาร์จเข้า นี่ครับต้องงอก่อนนะกว่าจะชาร์จเข้าได้ นี่ครับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะตัดต่อใหม่นะครับ ก็ใช้คีมนะครับ ใช้คีมตัดตรง คอตรงนี้เลยครับ แล้วก็ แกะยางที่หุ้มออกนะครับค่อยๆใช้คีมแกะออก ค่อยๆแกะออกครับแกะไปเรื่อยๆ ก็เห็นทองแดงแล้วก็ดึงออกเลยครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้หัวแรงจี้ออก ให้หันทางนี้นะครับแล้วก็วางแบบนี้ครับจะได้ เป็นแนวเดียวกันนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นขั้วบวกครับ ด้านขวาจะเป็นขั้วลบ แล้วก็ใช้สายไฟครับ ปอกสายไฟออกมาให้ใช้แค่สีแดงกับสีดำครับ สีดำก็ อยู่ด้านขวาครับเป็นขั้วลบ สีแดงเอาไว้ด้านซ้ายครับเป็นขั้วบวก มันก็จะตรงกันพอดีครับ ตรงกับของเดิมพอดี มันก็จะชาร์จได้ครับ เสร็จแล้วครับก็ทดลองเสียบ ก็โอเคครับเข้าง่ายครับ เสียบแล้วเข้าเลยครับ ไม่ต้องโยกอีกแล้วครับ ก็โอเคครับใช้ได้